สวัสดีค่ะยายอรสอนทำนะคะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมนะคะมาทำตะกร้าเป็ดน้อยนะคะ มีตะกร้าเป็ดน้อย น่ารักน่ารักมาฝากนะคะวันนี้ และอีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็นตะกร้ายีราฟนะคะยีราฟคอยาว ซึ่งตะกร้า ใช้วิธีการนะคะหลักการสานเหมือนเดิม แต่เราจะเพิ่มเติมมาก็คือทำให้มันน่ารักขึ้นก็คือมีคอมีหัวเป็ดหัวนกนะคะ หรือว่าตัวยีราฟแล้วแต่เรานะคะ วันนี้ยายอรจะพาทำคอสั้นนะคะ ตัวที่คอสั้นยายอรเรียกมันว่าตะกร้าเป็ดนะคะ อันดับแรกนะคะเราก็สาน เหมือนคลิปที่ผ่านมานะคะของยายอรสอนก็คือ3x4นะคะ แต่วันนี้เป็นรูปจัตุรัสยายอรใช้3x3นะคะ ก็คือพื้น3ดอก นะคะ ข้างล่าง เป็นพื้นมี3ดอกนะคะ แล้วก็ขึ้นด้านข้างอีก3ดอก ทำเหมือนเดิมนะคะ เก็บขอบเหมือนเดิม เหลือไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ เหลือไว้1ด้าน แล้วเราก็สานขึ้นมานะคะ สานเหมือนเดิม สานเพิ่มมานะคะ 1ดอก แล้วเรานะคะก็ มารวมกันด้านหลังนะคะ เพื่อให้เป็นรูปของวงกลม เป็นรูปของคอนะคะ โดยใช้ เส้น2เส้นนะคะ มาประสาน อันนี้ด้านนี้ก็3นะคะ 3ดอกเหมือนกันนะคะ เส้นหนึ่งนะคะ ลงข้างล่างอีกเส้นหนึ่งขึ้นข้างบนนะคะ ใช้ตัวสานมา2เส้นนะคะ เพื่อประสานเข้าด้วยกัน แล้วเราก็ดึงให้แน่นเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้นะคะ คอเป็ดที่ประสานเข้าด้วยกันเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นเราก็สานนะคะขึ้นไปอีก1ดอกนะคะ เราจะสานแค่ ตรงกลาง และข้างๆข้างละ1ดอกนะคะ เหลือไว้ด้านหน้า1ดอก ด้านตรงกลางด้านนี้และด้านข้างๆนะคะ รวมแล้วจะเป็น สานขึ้นมารวมเป็น2ดอกนะคะ การสานก็เหมือนเดิมนะคะ ด้านหน้านะคะ อันนี้จะสานแค่ ดอกเดียวนะคะ ไม่ต้องสานเพิ่มนะคะ ถ้าเราจะสานนะคะเป็นรูป ยีราฟคอยาวเราสามารถสานต่อขึ้นไปได้เรื่อยๆนะคะ เราจะเอา4ดอก ถ้าด้านหลัง4ดอกข้างหน้าก็เป็น3ดอกนะคะ อันนี้เราด้านข้าง2ดอก ก็เหลือด้านหน้า1ดอกนะคะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็จะพับนะคะ สานเหมือนเดิม ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมเพื่อเราจะทำเป็นมุมนะคะ เพื่อจะได้เป็นรูปของหัวของเป็ดนะคะ ตรงนี้เราจะทำเป็นรูปสามเหลี่ยม ถ้าคนไหนที่เคยทำนะคะ และดูคลิปยายออนนะคะ ก็จะสามารถทำได้ง่ายและเข้าใจนะคะ คลิปที่ผ่านๆมายายออนสอนวิธีการนะคะ การ ขึ้นขอบของตะกร้า การทำเป็นรูปสี่เหลี่ยม ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ แต่วันนี้นะคะ ตรงคอของเป็ดเราจะมีเป็นรูปห้าเหลี่ยมนะคะ เพื่อขยายมี ให้เป็นคอนะคะ เพิ่มมาอีก ตรงนี้ได้1ดอกแล้วนะคะ เราจะสานออกไป2ดอกเหมือนกันนะคะ พอได้2ดอกแล้วนะคะ เราก็จะทำให้มันเป็นรูปสามเหลี่ยมเหมือนเดิมนะคะ เพื่อที่จะลงนะคะ ลงให้เป็นด้านหน้า ค่ะ พอเราได้2ดอกแล้วนะคะ เราก็จะลง ให้ได้เป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะ โดยเราสามารถนะคะใช้วิธีการที่เราดึง ขามารวมกันก่อนนะคะ แล้วค่อยสานเราหาดูว่า ตรงไหนที่เราจะเกี่ยว ตรงไหนที่เราจะสอดนะคะ เราจะลงให้ได้รูปสามเหลี่ยม แต่ตรงคอนะคะจะเป็นรูปห้าเหลี่ยม ตรงนี้คือตรงคอนะคะ จะได้รูปห้าเหลี่ยม สองด้านเลยนะคะ เป็นรูปห้าเหลี่ยม แต่ด้านหน้าด้านบนตรงนี้ก็คือให้ได้รูปสามเหลี่ยมนะคะ สุดท้ายเราก็รวมนะคะ รวมทุกเส้นเข้าด้วยกันนะคะ ใช้วิธีการสานเหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะคะ ส่วนตรงนี้เราสามารถนะคะใช้ปืนกาวนะคะ แปะกาวให้มันแน่นสนิทนะคะ เรียบร้อยค่ะ ตะกร้า เป็ดน้อยนะคะ จากตะกร้าธรรมดาธรรมดาก็ทำให้มี คุณค่ามากขึ้นนะคะ ตรงนี้นะคะก็พับเก็บเหมือนเดิมค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ยายอรสอนทำนะคะ สวัสดีค่ะ